ของเข้าตัวหนึ่งนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาชมกันว่าเป็นตัวไหนนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นที่สุดของรุ่นนะครับ นี่นะครับ ที่สุดของ ดับเบิลยู แปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น Special นะครับ สภาพงามเลยนะครับ นี่นะครับ ให้สังเกตที่โลโก้นะครับ โลโก้พวกนี้จะเป็นยุคแรกๆนะครับ ทำมือนะครับ ถ้าเป็นยุคหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ หายากมากๆนะครับ ลูกบิด ลูกบิดก็จะเป็นของเชียร์เลอร์เลยนะครับ สีเงิน มีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ฝ้าขึ้นนิดนึง โอเค สภาพสวยงามครับ Morris ดับเบิลยู แปดศูนย์ Special นะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณปี เจ็ดสาม นะครับ โอเค